ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ตามหารถครอบครัวเท่ๆสักคันนะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบแล้วแหละนะคะ คุณเจอแล้วค่ะนะคะ Isuzu MU-X 3.0 Ultimate คันนี้นะคะเป็นรถปี 2022 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่หลักหมื่นโลเท่านั้นนะคะ ใครที่ต้องการรถที่ประหยัดกว่าใช้เงินออกรถที่น้อยกว่านะคะ มาออกรถกับพลอยกันนะคะ 999 บาทจบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ คันนี้ค่ะเป็น MU-X 3.0 Ultimate นะคะ รถสีขาวประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยค่ะ กับราคาพิเศษเพียง 1.169 ล้านเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง 19,000 ไม่ถึง 20,000 นะคะ ถ้าใครชอบก็รีบจัดนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะ นี่ตากแดดมารีวิวให้เลยนะคะเนี่ย รักขนาดไหน <laughs> ทุกคน กระจังหน้าปี 2022 นะคะเท่ๆเลยนะคะ ไฟหน้า Daylight Projector นะคะ มาพร้อมสเกิร์ตรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันจ้ะนะคะ รถสีขาวมุกนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ ยาง Bridgestone ค่ะนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ เป็นของ Freeform ทุกคน นี่คือมุมด้านหลังนะคะ มุมเท่ๆเลยนะ รถ 7 ที่นั่งนะคะ ครอบครัวสายลุย MU-X Ultimate นั่นเองนะคะ สเกิร์ตนะคะ เป็นสเกิร์ตแต่งปลายท่อคู่มาให้ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ มีกล้องถอยให้นะคะ แตะปุ่มยาง ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าจ้ะ นี่นะคะ เปิดขึ้นมาแล้วนะ จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างกำลังดีแหละนะคะ ตามสไตล์ของรถ SUV เบาะแถว 3 จะพับราบได้เป็นพื้นที่ห้องสัมภาระได้ เบาะแถว 2 พับไปได้อีกนะคะ ปรับใช้งานกันได้ตามใจเลยนะ นี่นะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ ปูพรมยางเข้ารูปมาให้ด้านล่างก็ใส่วางของได้เลยนะคะ ภายในโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยนะ ชุดเบาะก็เป็นชุดเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในที่นั่งของผู้โดยสาร นี่นะคะ เริ่มจากประตูเลย ประตูนะคะ เป็นคุมโทนนะคะ โทนเดียวกันเลยนะคะ ได้ชุดเบาะหนังสีน้ำตาล เบาะสวยมากๆ ที่พักแขนที่วางแก้วนะคะ ดีไซน์แบบ luxury สุดๆนะคะ ปลั๊กเสียบไฟ ช่องเสียบสาย USB มีให้ 2 ช่องนะคะ ปรับแรงลมตรงนี้ได้ไฟอยู่กลางเก๋งตรงนี้แล้วค่ะ ช่องแอร์นะคะ ทั่วถึงแน่นอนนะคะป่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับน้องคนนี้นะคะ เบาะเขาก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะ Coolmax นะคะ พร้อมกับถุงลมนิรภัยนะคะ ด้านข้างให้ด้วย ขึ้นรถกันเลยดีกว่านะ แอร์เย็นฉ่ำเลย ครอบครัวสายเท่นะคะเพื่อนๆเห็นอะไรไหม วัดบูธหนึ่งตัวได้มาแล้วนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มนะ ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control Paddle Shift โหมดต่างๆ ปรับได้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2022 ไมล์วิ่งไป 38,498 นะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะ book service ติดรถมาให้นะคะ ทุกอย่างคือพร้อมใช้งาน อุ้ยมี DVD ตรงนี้ด้วยอ่ะ น่ารักจังนะคะ นานๆทีจะเห็นนะเครื่องเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือกางเก๋งนะคะ ไม่ใช่กางเก๋งสิ จอตรงกลางนะคะ กางเก๋งอยู่นี่นะคะ <laughs> นะคะกางเก๋งอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจอตรงกลางทุกคนนะคะ เป็นจอ Navigator ให้นะคะ นี่สามารถแบบมีระบบนำทาง Navigator ใช้งานได้เลย กล้องมองหลังนะคะดูหลังกันหน่อย นี่ค่ะ กล้องมองหลังคมชัดแบบนี้เลยนะคะแอร์นะคะก็เป็นแอร์ปรับอิสระซ้ายขวาได้เลยนะคะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้ Power Outlet มีให้ครบเลยนะ โหมดการขับขี่นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ เบรกมือ Auto Hold อยู่ตรงนี้ค่ะ กุญแจ Smart Keyless มีให้ 2 ดอกนะคะ เท่สุดๆเลยอะคันนี้ กระจกตัดแสงรบกวน แบบออโต้ให้นะคะ ม่านบังแดดมีกระจกในตัวให้นะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนนะคะ รออะไรอยู่นะคะ ต้องรีบจัดนะคะ สวยจริงๆนะคะ MU-X Ultimate 3.0 ปี 2022 ไมล์น้อยวิ่งไป 30,000 กว่าโลนะคะ กับราคาพิเศษเพียง 1.169 ล้าน ผ่อนเพียง 19,000 ใครอยากได้ต้องรีบนะ มาคันเดียวนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ